นี่นะจ๊ะ เจ้าหมูเฮง พ่อพันธุ์ของเราสุดหล่อ ใหญ่มาก อ้วนมาก เตี้ยล่ำ พันบอ โอ้โห เห็นไหมคะ สวยมาก ใหญ่ ลุกลุกลุกโชว์ตัวหน่อยแล้ว ตอนนี้พยาธิไม่ค่อยมีแล้วนะคะ ขนใสเกลี้ยงเกลานะคะ แพะไม่เป็นพยาธิก็จะประมาณนี้นะคะ ขนเกลี้ยงเกลา เดี๋ยวเราจะมีภาพเก่าๆให้ดูนะคะ ที่เราเอามาใหม่ๆ ขนจะเหลืองเลยนะคะ แต่ว่าอ้วนดีปกตินะคะ เพราะว่าเขาภูมิต้านทานดี แต่ก็ดูที่ขนก็สามารถบ่งบอกได้นะคะ ว่าเป็นพยาธินะคะ สวัสดีค่ะ คลิปนี้ทางชีลองฟาร์มพาท่านผู้ชมมาชม พ่อพันธุ์ของเรานะคะ นี่เจ้าหมูเฮงนะคะ ท่านผู้ชมคงจำได้นะคะ ครั้งแรกที่เราเอามา เดี๋ยวเราจะมีภาพประกอบให้ท่านผู้ชมได้ชมนะคะ ตอนนี้เราได้ทำการถ่ายพยาธิ นี่นะคะ เราก็ได้ทำการถ่ายพยาธิ เขาไปสองครั้งถึง3ครั้งแล้วนะคะ นี่เห็นไหมคะ ตอนนี้ขนเขาก็จะใสเป็นเงาเลยนะคะ เห็นไหมคะ เดี๋ยวจะมีภาพประกอบนะคะ เมื่อก่อนเราเอามาเขาจะขนเหลืองๆนะคะ เพราะว่า ทางเจ้าของเก่าเขาไม่ได้ถ่ายพยาธินะคะ ก็จะ ประมาณนั้นนะคะ แพะมันจะดูง่ายนะคะ แพะเป็นพยาธิแต่ว่าเขายังแบบแข็งแรงไงคะ ก็จะไม่มีอะไรมากมาย การเลี้ยงแพะแกะก็จะเน้นเรื่องการถ่ายพยาธินะคะสำคัญ อันนี้ทางของแพะแกะของเราจะกินหญ้านะคะ ส่วนมากจะเน้นหญ้านะคะ อันที่เราปลูกนี้ก็จะเป็นหญ้าแพงโกล่านะคะ อันนี้เป็นหญ้าธรรมชาตินะคะ ที่เขากินอยู่ แพงโกล่าแปลงนั้นเราก็ใส่แพงโกล่าแล้วก็แปลงข้างบนนู้นนะคะ ที่เราปลูกครั้งแรกต้นยูคานั้นก็จะเป็นแพงโกล่า แล้วก็จะเป็นแปลงนี้นะคะ แปลงที่อยู่ใกล้ๆคอกวัว อันนี้คอกวัวของเรา นี่ก็ปีกายนี้ลงแพงโกล่ากับแปลงนู้นนะคะ ปีนี้ได้สองแปลงนี้นะคะ สองแปลงนี้ปีกายนี้เรามีพันน้อยนะคะ ตรงนั้นเราลงแค่ตรงบริเวณต้นยูคาไม่ถึงงานนะคะ นิดเดียว ประมาณกระสอบสองกระสอบนะคะ ท่อนพันธุ์ของเรา ทีนี้ปีนี้มีพันธุ์ค่อนข้างจะเยอะนะคะ แต่ก็เหลือจากที่แพะแกะกิน เราก็เลยเอามาปลูกเนี่ยค่ะ แพงโกล่าเขาจะ เราต้องดูพื้นที่ของเราด้วยนะคะ ทางชีลองฟาร์มพื้นที่แบบนี้เป็นที่พื้นที่นานี้ เราจะปลูกได้ก็คือแพงโกล่าแล้วก็หญ้าขนนะคะท่านผู้ชมคงทราบบางคนก็เรียก หญ้าอะไรอ่ะ วันนั้นไปบ้านไปส่งแพะส่งแกะเขาเรียกให้ฟังอยู่นะคะ อะไรวะหญ้าอะไรเนาะ แต่ทางที่นี่นะคะทางชัยภูมิเขาจะเรียกหญ้าขนนะคะแพะแกะวัวควายกินดีนะคะกินแล้วอ้วนด้วยนะคะ นี่เรามาดูพ่อพันธุ์ จะพาท่านผู้ชมดู พันธุ์ แพงโกล่าค่ะนี่นะคะนี่ค่ะ นี่แพงโกล่านะคะเนี่ยมันจะเป็นแบบนี้นะคะ แพงโกล่าอันนี้หญ้าธรรมชาตินะคะ เนี่ยค่ะ มันก็เป็นหญ้าแพทย์นี่แหละค่ะแต่ว่ามันไม่ใช่นะคะ มันจะไม่มีดอกนะคะ อันนี้มันจะอยู่บนน้ำนะคะแต่เราสูบน้ำใส่นะคะ นี่นะคะ เฟิร์สนี้ นี่ค่ะ นี่นะคะท่านผู้ชม เยอะเลยนะคะมันจะเขียวเขียวเขียวต่างกันอยู่นะคะอันนี้เราสูบน้ำใส่ แปลงนี้เราใส่หนาพอสมควรนะคะก็จะมีเยอะนี่ค่ะ นี่เลย แพงโกล่าทั้งนั้น นี่ค่ะ นี่ก็แพงโกล่า เยอะเลยนะคะแปลงนี้เราใส่หนาแล้วก็แปลงนู้นคือได้แล้วตรงนู้นเรา เอารถไถดัน ข้างๆถนนหรือว่าคันนามันใหญ่มากเลยค่ะลงมาเราก็ปลูก พวกเนเปีย หญ้าหวานอิสราเอลอะไรที่เราได้มาเจ้าไอ้แกะนะคะ แล้วก็เนเปีย แล้วก็นรกจักรพรรดิเยอะพอสมควรแต่ว่าแพะแกะมันกินนะคะตอนแรกเขียวสวยงามมากเลยฝนตกใส่ ค่ะวันนี้เราก็ไม่มีอะไรมากมายนะคะพาท่านผู้ชมมาชม เจ้าหมูเฮงของเรานะคะเห็นไหมคะ สวยมากเลย อ้วนตึ๊บเลยนะคะเด็กแต่เขาก็อ้วนอยู่แล้วนะคะกับเจ้าของเก่าแต่เขาไม่ถ่ายพยาธินะคะ ซูมไกลหน่อยนะคะ ไปแล้ว อันนี้นะคะ ปีหน้าเราจะมีหญ้าเยอะมากเลยนะคะวัวของเราก็จะสบายตอนนี้วัวเราก็อยู่ที่12ตัวนะคะ ก็จะเอาพันธุ์ชาโลเล่เข้ามาด้วยนะคะ นี่นะคะ อันนี้จะเฟิร์สนะคะ เฟิร์สหน้ามึน กับหนูออมนะคะ หนูออม นี่แพงโกล่าของเราเยอะแยะเลยนะคะ เดี๋ยวมันจะขึ้นไวมากเลยนะคะแพงโกล่า โปรตีนก็ค่อนข้างจะสูงนะคะ ไม่งั้นถ้าเรามันเยอะๆเราก็ ตัดแล้วก็ทำแห้งเหมือนฟางไว้ให้เขากินในยามขาดแคลนแต่ตอนนี้ เรายังไม่เยอะนะคะเพราะว่าแพะแกะเรากิน นี่แปลงนู้นก็เยอะนะคะ แปลงนู้นเราจะลง หญ้าหวายแดงนะคะหวายแดงเป็นของทางอีสานนะคะหญ้าหวายแดงนะคะไม่ใช่หวายแบบนั้น มันจะเป็นไหลไปเราเห็นวัวกินดีเราก็เลยมาปลูกแล้วก็อัตราการรอดเยอะมากไม่มีการตายเลยนะคะแต่มันฆ่ายากนะคะฆ่าให้ทิ้งอะไรเงี้ยแต่นี่เราเอาไว้เลี้ยงสัตว์นะคะวัวของเราก็ชอบมากเราก็เลยเอามาปลูกนะคะ กับแพงโกล่านะคะจะอยู่รวมกันอันนี้เราใส่ปุ๋ยนะคะมันก็เลยเขียวมากสูบน้ำใส่ เห็นไหมคะ หญ้าเราเหลือแต่ตอแล้วนะคะ ติดเมื่อฝนเมื่อกี้นะคะ อันนี้ก็แพงโกล่านะคะแต่ยังไม่สูบน้ำใส่สูบใส่ไปแล้วรอบนึง ติดหมดแล้วนะคะก็คือ ปีหน้ากินไม่ไหวนะคะแค่นี้ก็กินไม่ไหวนะคะแพะแกะ ค่ะคลิปนี้ก็มีอะไรมากมายนะคะอันนี้ก็ทำคอกคนอีกนะคะ วันนี้จะมุงหลังคาด้วยนะคะวันนี้หลังคาเราก็ซื้อมาแล้วนะคะ หลังคาที่เราใช้ก็จะเป็นโลนะคะ อันนี้คอกวัวนะคะ ทำให้คอกให้คนแล้วนะคะตอนนี้ โดยช่างมารุตอินทมาศนะคะ ทำเองเลยนะคะ สังกะสีเราหรือว่าโลของเราที่จะเอามามุงวันนี้นะคะวันนี้ก็จะเร่งมุงเลยนะคะ เพราะว่าปล่อยไว้ไม่ได้เดี๋ยววัวเดี๋ยวแพะไม่เหยียบมันจะเสียหายนะคะ อันนั้น เด็ก ที่แม่มีนมเดียวนะคะ ตามอยู่กับคนนะคะตาก็ไม่ค่อยดีเพราะว่ายุงกินเยอะเดี๋ยวเราไปอยู่บ้านนะคะหอบไปหอบมาเลยนะคะกำลังจะดีขึ้นนะคะกินหญ้าแต่ไม่ยอมกินนมนะคะเคี้ยวเอื้องต่อยๆกินหญ้าเก่งมากผักบุ้งชอบมากแต่ผักบุ้งกินได้แต่ใบนะคะเพราะว่ายังกินลำไม่ได้นะคะ ค่ะคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ช่องชีลองฟาร์มของเราด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ